สวัสดีวันศุกร์ครับ หลายคนคงมี plan สำหรับวันหยุดหรือเย็นวันนี้ แต่ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม วันนี้B__NINก็มีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งมีคนสองคน สมมติชื่อ A กับ B นะครับ A กับ B เป็นเพื่อนรักกันนะครับ หลายครั้งก็คอยลับฝีปากกันนะครับผม กาลเวลาก็ผ่านไป a few moments later วันหนึ่ง A ก็มาเมาส์กับ B ว่า A ทำห้องอยู่ถาม B สนใจไหม B ก็โอเคโอเคร่วมด้วย B ก็เลยพา A ก็เลยพา B ครับผมไปอยู่ที่ห้องด้วยกันนะครับผม การไปอยู่ห้องก็คือเหมือนไปทำห้องด้วยกันอย่างเงี้ยครับผม กาลเวลาก็ดำเนินไปเรื่อยๆ A few moments later ผ่านไป วันหนึ่ง B ก็แวะไปที่ห้อง แล้วทักไปหา A ว่า มีอะไรให้ ทำไหม ทันใดนั้นเองครับผม ภาพก็ตัดเข้าโฆษณาขายของทันทีครับผม รถ BENZ C-CLASS รุ่น C300 AMG C300 B BLUETEC HYBRID 2015 เครื่องยนต์ดีเซลบวกไฟฟ้า เกียร์AUTO ขับไปแล้วกว่า 211,933 กิโลเมตร ล้ออัลลอยหรู 18 นิ้ว ระบบเบรก ABS และช่วยเบรก BAS โปรแกรมควบคุม ESP 5 โหมดในการขับขี่ รายละเอียดอื่นๆ คุณสามารถอ่านต่อข้างล่างโพสต์ได้เลยนะครับผม ราคาเพียง 599,000 บาทนะครับ แต่หากเอกสารดี อันนี้ฟรีดาวน์นะครับผม เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมที่ 660,000 บาทนะครับผม หรือจะเลือกผ่อนก็ได้นะครับ ที่ 12,880 บาท 72 งวด หรือ 11,876 บาท 84 งวด หากคุณนะครับผมสนใจรถแบรนด์ไหนรุ่นไหนครับผมสามารถติดต่อB__NINได้เลยนะครับผม ภาพก็ค่อยจางไปนะครับผมการโฆษณาค่อยๆเลือนหายไป กลับเข้าสู่นิทาน B ทักหา A ครับผมว่ามีอะไรให้ทำไหม A ไม่พูดทำพร่ำทำเพลงนะครับผม จับตัว B แล้วเตะออกจากห้องทันทีครับผม B เดินออกจากห้องด้วยความงง ฉันทำอะไรผิด คำถามเกิดขึ้นในหัวของ B มากมาย ในฐานะเพื่อนร่วมงาน ฉันถามหางาน ฉันผิดไหม ในฐานะเพื่อนฉันแทบจะไม่ได้ไปวุ่นวายยุ่งวุ่นวายกับเพื่อนเลย ในฐานะลูกน้องกับหัวหน้า ฉันถามแค่ว่ามีงานให้ทำไหม บีหวังว่า เอก็แค่โมโหเดี๋ยวก็คงทักมา วันเวลาก็ผ่านไป จากนาทีเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเป็นวันจากวันเป็นสัปดาห์กาลเวลาหมุนไป แต่เอก็ไม่ทักมา ไม่มาหาไม่โทรมา ไม่มาบอกอะไรเลย บีคงคิดว่า จุด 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 คุณเคยโดนไล่ออกแบบไม่รู้ตัวไหมครับผมหรือว่าแบบ ที่โดนไล่ออกแบบ ทำอะไรผิดวะอย่างเงี้ยในหัวครับผม แล้วถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับ B หรือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะทำยังไงไม่มีถูกผิดนะครับผมแบบว่าคือผมไปอ่านเจอนิทานเรื่องนี้มาแล้วก็ชอบอะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบอกว่า B__NIN ขอบคุณครับ